ไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องมนพามาชมผักพืชสีเขียวอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือคะน้าเม็กซิโกหรือไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะมูตี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็แช่เย็นๆก็ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ บางบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เยอะแยะมากสามารถที่จะนำไปเป็นของเครื่องดื่มได้นะคะ ก็จะไปลวกแล้วก็เอาไปใส่กับ watercress แล้วก็ไปใส่ง่ายนะคะ เพื่อนๆ แค่หักกิ่งไปชำไว้นะคะ ก็สามารถที่จะ เติบโตได้นะคะเพื่อนแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปต้มจืดแกงส้มนะคะ สามารถที่จะทำได้เลยนะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะพืชผักธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้ววิธีการที่เราจะปลูกก็ชื่นตาชื่นใจเลยนะคะ เพื่อนๆ พอ สูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่งเขานะคะ เขาก็จะ มีใบไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะพืชผักธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้ววิธีการที่เราจะปลูกก็ไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะชื่นตาชื่นใจเลยนะคะ เพื่อนๆ พอ สูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่งเขานะคะ เขาก็จะ มีใบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปต้มจืดแกงส้มนะคะ สามารถที่จะทำได้เพื่อนนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ หลากหลายอย่างนะคะ บางท่านนะคะมีไอเดียดีด้วยนะคะ พืชผักธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้ววิธีการที่เราจะปลูกก็มูตี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็แช่เย็นๆก็ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ บางบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เยอะแยะมากแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปต้มจืดแกงส้มนะคะ สามารถที่จะทำได้หรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะมูตตี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็แช่เย็นๆก็ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ บางบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เยอะแยะมากเลยอ่อนๆมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกหนึ่งอย่างเพื่อนนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้วเชื่อนนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้วง่ายนะคะเพื่อนๆ แค่หักกิ่งไปชำไว้นะคะ ก็สามารถที่จะ เติบโตได้นะคะ เพื่อนพืชผักธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้ววิธีการที่เราจะปลูกก็มูตตี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็แช่เย็นๆก็ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ บางบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เยอะแยะมากแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปต้มจืดแกงส้มนะคะ สามารถที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ หรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะ หรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะมูตตี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็แช่เย็นๆก็ทานแล้วก็ชื่นใจนะคะ บางบ้านนะคะก็ปลูกไว้นะคะ เยอะแยะมากหลากหลายอย่างนะคะ บางท่านนะคะมีไอเดียดีด้วยนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ บางท่านนะคะมีไอเดียดีด้วยนะคะ ง่ายนะคะเพื่อนๆ แค่หักกิ่งไปชำไว้นะคะ ก็สามารถที่จะ เติบโตได้นะคะ เพื่อนๆอ่อนๆมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกหนึ่งอย่างหลากหลายอย่างนะคะ บางท่านนะคะมีไอเดียดีด้วยนะคะหรือว่า ผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะ หรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะ กับผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็อาจจะเติมผิวเลมอนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งนะคะ ลงไปก็จะได้เป็นสมุนไพรอ่อนๆมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกหนึ่งอย่างเพื่อนนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องมนพามาชมผักพืชสีเขียวอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือคะน้าเม็กซิโกหรือหลากหลายอย่างนะคะ บางท่านนะคะมีไอเดียดีด้วยนะคะหรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะ พืชผักธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ แล้ววิธีการที่เราจะปลูกก็ไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะเพื่อนนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้วชื่นตาชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆ พอ สูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่งเขานะคะ เขาก็จะ มีใบว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะไม้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะง่ายนะคะเพื่อนๆแค่หักกิ่งไปชำไว้นะคะ ก็สามารถที่จะ เติบโตได้นะคะ เพื่อนๆอ่อนๆมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกหนึ่งอย่างว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องมนพามาชมผักพืชสีเขียวอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือคะน้าเม็กซิโกหรือกับผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็อาจจะเติมผิวเลมอนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งนะคะ ลงไปก็จะได้เป็นสมุนไพรนะคะ ก็จะใบก็จะโตด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ ความเป็นสีเขียวธรรมชาติมองดูแล้วถือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะอ่อนๆมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ เพื่อนๆก็วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปต้มจืดแกงส้มนะคะ สามารถที่จะทำได้กับผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็อาจจะเติมผิวเลมอนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งนะคะ ลงไปก็จะได้เป็นสมัยนะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะทำเป็นรั้วได้เลยนะคะ เป็นต้น พืช ของรั้วกินได้นะคะเนี่ยค่ะหรือว่าผักชายาบางที่เรียกว่าผักชายา หรือบางที่เรียกมะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ใบก็จะมีลักษณะเหมือนกับมะละกอนะคะชื่นตาชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆ พอ สูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่งเขานะคะ เขาก็จะ มีใบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำให้สุกโดยที่การลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะ